สวัสดีครับ วันนี้มาดูพอร์ตหน่อยนะ ก็ดูแล้ววันนี้มันมีเรื่องเกิดขึ้นมาหนึ่งเรื่องนะ ก็เป็นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถูกยิงนะ เนี่ยบิตคอยก็เลยขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาอยู่เนี่ยทำหางเองไหม เดือนกรกฎากลายเป็นตอนแรกก็แย่ๆอยู่ดีนะกลับกลายเป็นแบบ เหมือนกับจะกลับตัวยังไงไม่รู้นะ เออ เนี่ย โอ้ ICP ก็ขึ้น ICP ก็เร่งเด้งแรงเดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อนโอ้ ICP เด้งเป็นแท่งเขียวแล้วว่ะในกราฟเดือนอ่ะมันแท่งเขียวแล้ว แต่เท่าที่ดูเงินมันยังไม่ได้ขึ้นนะแต่ว่ามันอาจจะขึ้นแค่บางเหรียญน่ะ อาจจะไม่ได้ขึ้นทุกเหรียญ เนี่ยว่าขึ้นไม่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมีบางเหรียญขึ้นก็5%ก็มีแต่ก็ไม่ได้เยอะมาก ดูกาล่าหน่อยเจ๊ กาล่าขึ้น <laughs> กาล่าไม่ขึ้น โอ้กาล่าไม่ขึ้นโอ้ เงินก็200,000 2.7 ล้านนะ ก็ไม่ได้ขึ้นเยอะถ้าขึ้นเยอะมันต้องขึ้นไปเกิน3 ล้านอ่ะแอดมินจะจับ ตรงนี้นะเดี๋ยวดูก่อน spot โอเคโหเหรียญจากไม่กี่ร้อยขึ้นมาเป็น400หลายเหรียญเลยนะเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาไปฝากให้หมด รอก่อน เดี๋ยวดูก่อนอันนี้ เหรียญโซ เหรียญเดี๋ยวดูเหรียญทั่วๆไปก่อนนะเหรียญฟัด เหรียญเตตาเหรียญบ้อง ก็ เท่าที่ดู ก็ไม่ได้ขึ้นมาเยอะเยอะมากนะ ก็ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรอ่ะ ไม่ได้ขึ้นมาแบบเป็นขาขึ้นแบบกระแสแรงอะไรเงี้ย แค่แบบ หยุดลงแล้วขึ้นมากระเตื้องขึ้นมาหน่อยแค่นั้นแหละ โดนัลด์ทรัมป์อ่ะมีผล หรือเปล่า ส่วนตัวก็คือมันก็เป็นเหตุการณ์ทั่วไปนั่นแหละมันก็อาจจะมีผลบ้างแต่ว่า ดูแล้วมันก็ต้องไปตามแนวโน้มหลักนะ แล้วก็ที่ผ่านมามันเหมือนกับมีเรื่องข่าวเรื่องของเยอรมันเนี่ยจะมีเหรียญบิตคอยขายอ่ะเขาขายหมดแล้วนะที่มันลงมาบางคนเขาอ้างว่าเยอรมันขายอ่ะ เยอรมันมีบิตคอยเขาขายตรงนี้ไงเราก็ไม่รู้ยังไงนะ ขายก็ขาย ขายตั้ง 30,000 เหรียญลงมาแค่นี้ก็ถือว่าไม่เยอะนะ 30,000 หรือ 3,000 จะไม่ได้นะ <laughs> เออ นั่นน่ะเขาอ้างไว้อย่างนี้นะว่าเยอรมันเป็นคนขาย แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าใครขาย มีสองเรื่องนะเท่าที่ดูนะสัปดาห์ที่ผ่านมานะ บิตคอยก็ ถามว่าลงไหมมัน แอดมินว่ามันก็ ถือว่าลงนั่นแหละเพราะว่ามันก็ลงไปเกือบ ต่ำกว่า 55,000 อ่ะ 52,000 53,000เดี๋ยวขอดูก่อน 53,000 ต่ำสุดคือ 53,000 ก็ถือว่าลงนั่นแหละ แล้วถามจากนี้ไปอ่ะ ครึ่งเดือนหลังอ่ะมันจะลงหรือมันจะขึ้น แอดมินว่ามันลงนะ มันทำหางเงี้ยไม่สวยต้องลงก่อน คิดว่าลงนะลงอีกอาจจะลงอีกอันนี้มันคืออาจจะขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยขึ้นมาค้างไว้สักกี่วันอ่ะว่านไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีลงอีกแล้วลอกหนึ่งคิดว่านะ ก็คือแอดมินก็ฟันธงไปทางลงตลอดอะแล้วบิตคอยก็ลงมาตามตลอดอะ ไม่ ก็ไม่รู้ยังไงนะ แต่เราก็เดาๆมั่วๆไปอะเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากหรอก เพราะว่าเดี๋ยวถึงจุดหนึ่งอะเราอาจจะปรับพอร์ตหรือจะอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องดูก่อนรอให้มันเป็นวันที่ต่ำที่สุดของมันก่อนอาจจะไม่เดือนนี้ก็เดือนอาจจะเดือนนี้อาจจะปลายเดือนนี้อะไรเงี้ยถ้าเกิดมันลงมาอีกระลอกหนึ่งอ่ะอาจจะใช้ช่วงนั้นอ่ะในการเข้าซื้อหรือปรับพอร์ตอะไรเงี้ยค่อยว่ากันนะ เดี๋ยววันนี้ขอมาดูเหรียญ USDT หน่อย เหรียญ USDT ว่าโอ้ทำไม ได้ 2% เองอ่ะเหรียญ USDT ได้ 2% เองน้อยนะ แล้วก็ท่าทางตรงเนี้ยเหมือนค่าเงินอ่ะ เดี๋ยวไปดูค่าเงินหน่อยนะ ค่าเงินตกลงอ่ะเห็นปะ 36.19 แต่ก่อนหน้านี้มัน 36.5 36.6 ขึ้นไปอ่ะ ขึ้นไปเกือบ 37 อ่ะอันนี้มันตกลงมานะค่าเงินอ่ะ ค่าเงินตกลงมาใช่ ไออันบนอ่ะไม่ต้องไปดูนะว่ามัน ดูอันเนี้ย ดูมันชิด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 กันอ่ะ 36.19 แล้วก็ไปดูบาย เนี่ย อันที่ชิดชิดกันมากกว่าอย่าไปดูไอ้เวอร์เวอร์อะไรเงี้ยอย่าไปดู เวลาดูใน P2P นะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วก็วันนี้อาทิตย์นี้ก็อัปเดตแค่นี้ช่วงนี้ เหมือนกับติดไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยเพราะว่ามันติดอ่ะติดหลายเรื่องก็เลยแบบเอาเวลาว่างๆมาทำพอดีวันนี้ว่างนะว่างครึ่งชั่วโมงก็โอเค